สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าเนาะที่กำลังนะคะเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube a m f o r d Pro D อยู่ตอนนี้นะคะ เรามีให้ลูกค้าติดต่อถึง 2 ช่องทางเนาะช่องทางของเพจ Facebook นะคะ ใช้ชื่อช่องเดียวกันนะคะ a m f o r d Pro D แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ จะเป็นช่องทางของ YouTube เนาะลูกค้าเข้าไปคลิกดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ว่าในช่องของเรามีรถรีวิวสวยๆ มากมายให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะ อย่างเช่น วันนี้นะคะเรามารีวิวรถของ Ford เป็นกระบะแคปยกสูงในรุ่น XLT แล้วก็เกียร์ออโต้เนาะเดี๋ยวเราจะติดราคาไว้หน้าช่องให้นะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นข้าราชการนะคะ รีบทักมาด่วนเลยได้โปรโมชั่นสุดพิเศษมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะคะที่เราให้ลูกค้าเยอะแยะมากมาย เช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะสำหรับชุดแต่งที่แอมใส่ให้ลูกค้าวันนี้เนาะในรุ่นแคป XLT นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าตัวครอบกันชนหน้านะคะ อันนี้เราแปลงโฉมใหม่ให้ลูกค้ายกเซตนะคะ ใส่เป็นชุด หน้าของ Raptor ให้เลยนะคะ ใส่เป็นสีกันชนด้านใต้เป็นสี two-tone ให้นะคะ เรียกได้ว่าลูกค้าเลือกที่จะให้เราใส่ชุดแต่งเป็นของ Raptor นะคะ สวยงามมากนะ กระจังหน้าลูกค้าเลือกได้เช่นเดิมนะคะ ว่าจะเอากระจังสีอะไร นะคะ ตัวสกู๊ปตรง บนฝากระโปรง อันนี้ลูกค้าก็เลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าจะเอา ทรงสูง ทรงแรดทรง เรียบเหมือนลูกค้าท่านนี้นะคะ เลือกเป็นทรงเรียบนะคะ เพื่อจะ ได้ไม่ต้องบังบดบังวิสัยทัศน์นะคะ จาก ด้านในเนาะ ครอบไฟหน้านะคะ อันนี้ใส่เพิ่มให้นะคะ ติดเรนเจอร์แดงเล็กๆให้ด้วยนะคะ รวมถึงด้านข้างนะคะ ตัวนี้ใส่เป็น ซุ้มล้อบอกลูกค้าก่อนนะ ซุ้มล้อตัวนี้มาพร้อมกับตัวชุด Raptor ด้านหน้านะคะ เป็นซุ้มล้อโป่งขึ้นมาประมาณ 3 นิ้วนะคะ สวยงามมากแล้วก็ตัวแม็กยางอันนี้ลูกค้าเลือกเป็น ยางของ Hankook Dynapro AT2 นะคะ แม็กลายหยดน้ำนะคะที่ ลูกค้าเลือกให้เราติดตั้งให้เนาะแล้วก็รวมถึงตัวสติกเกอร์ลายกราฟิก นะคะ อันนี้เราใส่ให้ตั้งแต่ตัวซุ้มด้านหน้านะคะ ยาวจนถึงกระบะท้ายเลยนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์อันนี้ลูกค้าเลือกได้เช่นเดิมนะคะ ว่าจะเอา ลายไหนเรามีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงค่ะ ภายในสวยงามมากนะคะ เรา ใส่เป็น เบาะหนัง ให้นะคะ ใส่เป็นผ้ายางกระดุมให้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แบบมัลติฟังก์ชัน มีหน้าจอขนาด 8 นิ้วให้นะคะ สั่งการด้วยคำสั่งเสียงเป็นภาษาไทย เนาะ สวยงามมากนะคะ เบาะแคปก็แถมให้ทั้งหมดนะคะ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ที่แถมให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะกันสาดคู่แท้ของโรงงานนะคะ ราวหลังคาอันนี้เราใส่เพิ่มให้ทั้งหมดนะคะ ในโซนของด้านหลังบ้าง ด้านหลังอันนี้เราใส่เป็น roll bar หลังเหล็กของ Outlander นะคะ มีมือจับให้ มีห่วงให้ ใช้งานได้จริง รับน้ำหนักได้จริงด้วย เนาะ ด้านหลังนะคะ ใส่ตัวครอบไฟท้าย กันชนท้ายเหล็กของ Outlander แบบมีไฟแบบมีห่วง สีแดงให้นะคะ แล้วก็ไฟส่องป้ายกระบะ แล้วก็สติกเกอร์ ฝาท้ายอันนี้ติดตั้งให้ลูกค้านิดหน่อยนะคะ เพื่อให้รถดูดีขึ้นมากๆ พร้อมกับตัว ดาบหลังเนาะสวยงามมากนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้โปรโมชั่นคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่รับข้าราชการนะคะทักเข้ามาหาแอมเลยเข้ามาสอบถามรายละเอียดทั้งหมดกับแอมได้นะคะว่าคุณได้รับสิทธิ์ไหมนะคะสำหรับพนักงานปกติเนาะเราก็ยังมีสิทธิพิเศษให้ลูกค้าได้เลือกชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยว วันนี้ขออนุญาตนะคะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะแอมฟอร์ดโปรดีทั้ง 2 ช่องทาง ช่องทางเพจ Facebook แล้วก็ช่องทางของ YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแอมฟอร์ดโปรดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าแอมจะเอารถรีวิวสวยๆรุ่นไหน ส่งมอบรุ่นไหนให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ